สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีตุล Libra ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ สามเหรียญ อัศวินถือดาบ ห้าไม้เท้า The Hangman เจ็ดดาบ Strength ห้าดาบ สองเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า สองไม้เท้า ช่วงนี้ค่อนข้างจะดู เอ่อ มีเงินมีทองหรือว่ามีอิสระทางด้านการเงินอยากใช้จ่ายอะไรก็ จ่ายได้ซื้อได้ อีกอย่างหนึ่งมักจะใช้เงินในการ เรียนรู้เพิ่มเติมหรือแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ พยายามหาความรู้จากข้างนอกหรือหาประสบการณ์เพิ่มเติมจากข้างนอก เพื่อนำมาพัฒนาตัวเองหรือทำให้แข็งแกร่ง มีการตัดสินใจที่ดีขึ้น หรืออาจจะทำให้ เอ่อ ความใจร้อนหรือความวู่วามลดลง อาจจะทำให้ดูสุขุมเยือกเย็นมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่พยายาม อยู่กับตัวเอง อาจจะคิดเยอะหน่อย บางทีก็ ตีบตันหรือตื้อหรือท้อแท้บ้าง แต่ก็ ยังพอจะมีหนทางหรือความหวังในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะพยายามกระตือรือร้น การเรียนการศึกษา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีการใช้จ่าย อาจจะมีการจ่ายในการทำกิจกรรม หรืออาจจะไปทำธุระอะไรที่มันมีความจำเป็นที่จะต้องจ่าย หรืออาจจะไปแก้ปัญหาให้กับใคร แล้วก็อาจจะได้เงินมาหรือได้รายได้เสริมได้เงินเพิ่ม หรือว่าได้ความสุขทางใจทางกายมา แต่บางทีก็อาจจะมีบ้างที่เหนื่อยไม่อยากจะทำ แต่ก็ ค่อนข้างที่จำเป็น เพราะว่า ได้รายได้ดีอาจจะทำให้ได้ ขยับขยายในเรื่องของการเรียน หรือ เอ่อ การทำกิจกรรมเสริมในทางการเรียนการศึกษา อาจจะเพิ่มคะแนนได้หรือทำให้เกรดเพิ่มขึ้น สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่อาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ หรือว่าอาจจะเลือกในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การเงิน การบัญชี การบริหาร การบริหารธุรกิจ วิทยาการจัดการ การจัดการ วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบว่าจะต้องมีความตัดสินใจด่วน รีบเร่ง หรืออาจจะต้องมีการรับผิดชอบถ้าตัวเองตัดสินใจหรือคิดไปแล้วหรือทำไปแล้ว งานก็อาจจะเป็นกะ เป็นงวด หรืออาจจะเป็นเวร หรือมีการแบ่งช่วงระยะเวลาการเข้างานการทำงาน งานก็ค่อนข้างจะต้องมีการแข่งขัน ถึงแม้จะทำงานเป็นทีมก็จะต้องมีการหาข้อมูลมา แล้วก็มาเปรียบเทียบกันเพื่อเลือกในส่วนที่ดีที่สุด หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการทำการตลาดการขาย หรือแข่งกันขาย หรืออาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะต้องมีศักดิ์ศรี มีหน้ามีตา หรือค่อนข้างที่จะต้องแก้ปัญหา เอ่อ ที่ที่แบบแก้แล้วสิ้นสุดเลย ไม่มีปัญหามาเกิดใหม่อีกครั้ง การงานอาชีพที่ทำอยู่และจะเลือกทำในอนาคต นักการขาย นักการตลาด นักวางแผนทางการตลาด เอ่อ นักเล่นหุ้น นักลงทุน นักวิเคราะห์ นักการเงิน นักการบัญชี เอ่อ นักวางแผนทางด้านการเงิน นักแก้ปัญหา นักเก็บข้อมูล นักวิชาการ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับเป็นก้อนเป็นงวด แต่ก็รับแบบประจำ แต่ก็อาจจะเป็นเงินที่ได้รับนอกเหนือจากงานประจำก็ได้ อย่างเช่นโบนัส หรือค่าคอมมิชชั่น หรือเงินพิเศษ หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรืออาจจะเงินเพิ่มจาก เอ่อ การทำงานนอกเวลาหรือล่วงเวลา ก็บางทีอาจจะมีบางเดือนที่ขัดสน แต่ก็พอจะมีใช้จ่าย แต่ก็ไม่ถึงขั้นจะมีเหลือเก็บ แล้วก็ไม่ค่อยเดือดร้อนในเรื่องการใช้จ่ายสักเท่าไหร่ บางทีก็ซื้อของจุกจิกที่ไม่มีค่าสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นของที่ค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ไม่ได้ หรืออาจจะเป็นของอะไรที่อยากได้ก็เลยซื้อแต่มูลค่าจะไม่ได้สูง ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง แล้วก็ไม่มีโชคจากการลงทุน ช่วงนี้ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่ควรจะลงทุน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่อาจจะมีอาการอ่อนเพลียบ้าง หรืออาการเหนื่อยเมื่อยล้าบ้างจากการทำงาน ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็มีการออกกำลังกายรวมทั้งการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วย ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอเจอใคร ยังเป็นช่วงที่ยุ่งอยู่กับการทำงาน การแก้ปัญหาหรือยุ่งอยู่กับการเรียน อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะอยากจะได้เงินเยอะๆ หรือเก็บเงินเยอะๆ หรือหาเงินเยอะๆ ก็เลยยังไม่คิดที่จะคบหาใคร ยังไม่มองดูใคร ช่วงนี้ก็ทำงานหาเงินไปก่อน เก็บเงินไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีบ้าง ปัญหาจุกจิกกวนใจ อาจจะมีพูดกันบ้าง บอกกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้บอกหมด ก็พยายามปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็อาจจะมีการวางแผนกันในอนาคตว่าจะตั้งเป้าหมายสร้างรกรากหรือสร้าง เอ่อ ครอบครัวให้มันดีขึ้นยังไง แล้วก็อาจจะพยายามที่จะทำงานให้มั่นคงหรือมีฐานะทางการงานมั่นคงด้วย ช่วงนี้ก็ยังรักกันดี แล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากัน ในเรื่องของเงินก็พยายาม เอ่อ ใช้เงินแบบประหยัดมากที่สุดด้วย